ตะวันสาดแสงแรงกล้าเบื้องบน เอื้ออาทรทุกแห่งทุกคน ความคิด ความฝัน มุ่งกันทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดังตะวัน ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานนาน ตะวันชิงโคลบชิงตกจากฟ้า ลาจางหายไป
โอ้โห สุดยอดมากๆมา
ค่ะ โอ้โห
มา แหมเดี๋ยวฉันอยู่ตรงนี้ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย โอเคเก้าอี้ฉันเขาเก็บเรียบเลยโต๊ะเตอะข้างหน้า เมื่อกี้ตอนพักเบรกไปเบรกที่แล้วเขาเดินทำไมมันสกปรกอย่างนี้ ประตูที่ไม่มีใครอยู่เขาไม่อัดรายการกันหรือไงเขาไม่มีใครคิดนะว่าการอัดรายการมันจะสกปรกได้ขนาดนั้น
ไม่แต่เมื่อกี้ ฟังน้องหลินร้องเพลงแล้วแบบ
เพราะมาก
เขาเป็นผู้หญิงที่ร้องเพลงเขาเข้าใจตัวเองนะว่าเนื้อเสียงของเขาเหมาะกับเพลงแนวไหนบางคนก็ยึดติดว่าฉันอยู่ในวัยแบบนี้ฉันควรต้องร้องเพลงสไตล์นี้แต่คือ character เขาเนื้อเสียงเขาพอเขาร้องปุ๊บเฮ้ยวัยนี้จะมาร้องเพื่อชีวิตที่แบบมีกลิ่นไอเหนือเหรอมันไม่ใช่อ่ะแต่พอร้องปุ๊บเฮ้ยมันทัดใจมันโดน
มีเพลงที่เป็นสำเนียงเหนือเหนือมั้งมะ
อืม
สำเนียงเหนือใช่ไหมคะ
เออ
มีไหม
อยากฟังใช่ไหมคะ
อยากฟังสิอยากฟังสิ
อยากฟังค่ะ
จริงๆถ้าร้องมันต้องมีคนรำด้วยอะไรเงี้ย
เอาแกนั่นแหละลำสิเขาจะผีฟ้าเอ้ย
ฮะเหรอ บ้าไม่ใช่
และแกต้องคาบไก่ไว้ด้วย ใช่ป่ะแต่
แกเป็นคนบอกฉันไม่เอาตลกแล้วฉันไม่เอาตลกแล้วแกละตัวดี
มันอดไม่ได้เพราะต้อง
อ่ะได้
เอาเพลงอะไร
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนตอนย้ นตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนจบ
เพื่ออะไรวะ
สักทีไหม
เพื่ออะไรวะ
อ้าวสำเนียงเหนือไง
อ่าใช่ใช่คนเหนือก็จะ
อ๋อ
สำเนียงเหนือ
แบบตอนย้อนอย่างนี้ไงคะ
อ๋อตอนย้อนแปลว่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คนเหนือ
นั่นไงได้ยินมานานแล้วนะไอ้ตอนย้อนตอนย้อนเนี่ย
ก็มันก็คง
ไม่เป็นคำสร้อยคำ
เป็นคำสร้อย
อ๋
สร้อย
คล้ายๆภาษา
อ
ใช่ค่ะ
อีสานที่แบบ โอ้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 อะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่า
ประ
๋อ
ใช่
มาณเนี้ย
ฉันสงสัยมานานนึกว่าตอนย้อนไอ้ที่มันเป็นอันๆแล้วก็ปิ้งปิ้งไม่ใช่
ใช่ค่ะ ตอนตอน
ไม่ใช่ เฮ้ยยังลง
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปของกินแสดงว่าแกหิว
เป็นเหมือนคำสร้อยอย่างเงี้ยค่ะคำ
นะ
เออคำสร้อยคำสร้อย
สร้อยใช่
เดี๋ยวนะคือ โยงจากที่เก็บคำพูดไว้ก็คือว่า สำเนียงเนี่ย
ค่ะ
เนื้อเพลงมันให้ความหมายจากภาษาแต่สำเนียงที่ใส่ลงไปมันให้บริบทของอารมณ์ความรู้สึกได้มากมายผมขอท่อนนั้นสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับไอ้ท่อนที่ชีวิตไม่พ้นขึ้น
อืม
อ่า
ลงก็แค่นั้นอยากจะอยู่อย่างนั้นให้นานๆแล้วทุกคนลองฟังอย่างที่ผมคุณได้ยินอย่างผมมา
ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้น อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานนาน
โอ้โห อ่ะชีวิตไม่พ้น
นี่ขนลุกอะไม่ได้พูดเล่นนะ
ห้องน้ำว่างแล้ว <laughs> ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้นอยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานๆจริงๆเขาบอกว่าครูเพลงท่านที่เขียนเนื้อเขียนวจนะภาษาตรงนี้ลงมาเนี่ยมันสละสลวยแล้วมันเป็นสัจธรรมจริงๆ
อืม
ใช่
แต่ เพียงแค่เนื้อเพลงก็ยังถือเป็นส่วนหนึ่งแต่คนที่เอาเนื้อเพลงนั้นมาถ่ายทอดน้ำเสียงสำเนียงเขามันบ่งบอกเลยถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่อาจควบคุมได้ชีวิตไม่พ้นขึ้นลงก็แค่นั้นน้ำเสียงเขาบ่งบอกเลยว่า แต่ฉันอยากจะควบคุมให้ได้
อ่า
อยากจะขึ้นอย่างนั้นให้นานๆมันเหมือนวิงวอนว่าฉันขอเป็นอมตะ
อืม
กับชีวิตที่รุ่งเรืองได้ไหมแต่สุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้ในน้ำเสียงของเขามันแฝงไว้ถึงความวิงวอนและความผิดหวังไปพร้อมๆกันมันกำลังบ่งบอกถึงสัจธรรมชีวิตที่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคาดหวังเราไม่มีทางได้สมดังหวังเพราะชีวิตทุกคนมันเป็นอนิจจัง
อืม อืม
นะครับผม
แกมีสาระว่ะ
ก็จดให้ตรงนั้น
ร้องไห้
<laughs> ก่อนเข้าก็เขาก็บอกแล้วว่าขอสาระนิดนึงที่ก็ท่องอยู่ตั้งนานจนตากล้องเขาก็บอกว่าจะถ่ายยังพี่ผมจะไปกินข้าวแล้ว <laughs> จริงๆมันยาวกว่านี้แต่ฉันจำได้แค่นั้น
ขอเป็นฟังเพลงของตัวเองบ้างดีกว่าเออ
เออ
ค่ะ
เพลงตัวเองนอกเหนือจากเพลงอะไรที่แบบถือว่าเป็นเพลงที่แบบร้องยากมากและชอบ
ร้องยากใช่ไหมคะมีค่ะมีเพลงหนึ่งที่เขียน ให้จังหวัดน่าน
อืมนี่เขียนให้เขา
นะคะ
อืม
หมดเขียนจังหวัดบ้านเกิดเขียนจังหวัดตัวเองไม่ เขียนในความรู้สึก moment ของตัวเองเลย
อ่า
ก็เขียนมาจาก moment ความรู้สึกตัวเองค่ะ
อ่าจังหวัดน่าน
จริงๆก็จะมีเพลงจังหวัดน่านแล้วก็เขียนให้จังหวัดนครสวรรค์
อ
นี่แกืรับจ้างอบตเหรอ
ม
ใช่
<laughs> คนเรามันต้องทำมาหากินแกเข้าใจไหมไม่งั้นมันไม่เดินขายผลไม้
ใช่
นะอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะคือมันมีที่มาที่ไปทุกเพลงเลย
อ๋อ
อืม
งานกาชาดไทยนี่
งานใช่งาน
อ๋
คือก็เอาหมดเลยก็เอาหมด
กาชาดใช่
อ
เลย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าอย่างเพลงลูกแม่เมยเนี่ยก็เป็นเพลงบ้านเกิดใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
เพลงนครแห่งสวรรค์เนี่ยเป็นเพลงที่หลินโตที่จังหวัดนครสวรรค์ก็คือ
สรุปเกิดบ้านไหนกันเนี่ยฮะ
มาเรียน <laughs> อยู่จังหวัดตากแต่ว่ามาเรียนหนังสือที่
อ๋
อ๋
นครสวรรค์
อ
ค่ะเสร็จแล้วก็แต่งเพลงให้นครสวรรค์แล้วก็ไปทำงานที่จังหวัดน่านก็ประทับใจ
อ
อืม
ที่น่านจากคนน่านก็เลยแต่งเพลงให้จังหวัดน่านไม่เพลงนี้เป็นเพลงแบบจีบหนุ่มใต้
อ๋อให้เขาเล่นให้เขาเล่น
อ๋อ
ให้เขา
จีบหนุ่ม
จีบหนุ่มใต้
เล่นให้เขาเล่น
ใต้
ไม่น่าจะเขินนะดูทรงแล้ว
พี่บ่าวฮาโรมังไมว่าหนุ่ยชอบกินแกงไตปลาชอบแลนั่งลุงนอราอยากให้พาไปแล
ชอบอ่ะ
ฝึกสำเนียงจนมั่นใจพี่บ่าวลงรักหนุ่ยแน่ๆแต่พอเข้าแค่ก็ไม่กล้าพูดว่ารัก
เอ้ยไม่ชอบอ่ะ
ได้แน่นอน
เอ้ยไม่ชอบไม่ชอบ เอ้ยอันนี้
ค่ะ
สุดยอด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 แต่เดี๋ยวนะเห็นมีโปรเจกต์อะไรที่ทางเซียนหูตั้งบอกไว้อยู่
ชอบจริงนี่ชอบจริงชอบจริง อืม
แว่วๆอยู่
เข้าเรื่องสักที
นี่
เออ
ถ้าไม่เตือนอะมันลืมแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่พึ่งเขาก็พูดอยู่ก่อนเข้ารายการ
ขมิบเนี่ยตาจะบอดเนี่ยขมิบขมิบ
มันก็เอ๊ะมันก็ไม่เห็นไปไหนพอยิ่งพอไปหนุ่มใต้นี่มันลืมทุกอย่าง อ๋อ
ก็เราก็จะมีโปรเจกต์ทำร่วมกันนะคะเป็นเพลงละคร
อืม
อืม
เป็นเพลงที่พี่ๆคุ้นหูแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลง สุดแต่ใจจะไขว่คว้
โอ้โ
โอ้
า
ห
รู้จักใช่ไหมฮะ
รู้จัก
แล้วก็จะมีเพลงบัวแล้งน้ำ
อ
อื
เพลงนี้เป็น
ืม
ม
เพลงเก่าๆที่ความหมายดีแล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็จะเป็นตะวันชิงพลบค่ะที่เล่นไปเมื่อสัก
ก็คือเป็น
ตะวันชิงพบ
ครู่นี้ โหพี่ๆรอติดตามชมกันนะคะเพราะมาก
เดี๋ยวนะทำไมถึงคิดจะเอาเพลง พวกนี้มาทำอีก
พี่ต้องไปถามเจ้าของเซียนหูตั้งค่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เตรียมกันมาเลย <laughs> ก็สาจะเชียร์ว่าเราทำเพื่ออะไร
อย่าว่าแต่เตรียมเรื่องเพลงเลย
อ๋อ
วันนี้ก็ไม่ได้เตรียม
จำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเตรียมอะไรกันแล้วเอาความจริงมาพูดเลยครับพี่พึ่งครับก็คือศิลปินท่านนี้เนี่ยไม่ได้รู้อะไรถึงความเคลื่อนไหวในโปรเจกต์ใหญ่ของทางค่ายเลย
ไม่เวลาที่เขานัดประชุมก็ไม่ได้มา
ไม่ไลน์ก
ไม่ได้มา
ลุ่มก็ไม่อ่าน
ไม่อ่านมัวแต่อยู่ที่ใต้
โมแต่อยู่กับหนุ่มใต้
เออ
นะครับอ่ะสนุกสนานกันไปนะครับคนที่เสียหายเพียงคนเดียวก็คือแขกรับเชิญของเรา
เออ
เพราะเราสองคนนี้ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ใช่เราไม่มีจะเสียเพราะเราเสียหมดแล้ว
นะครับผม
อ่ะฝากผลงานหน่อยให้ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานนะคะกับบทเพลงที่กำลังจะทำเป็นโปรเจกต์ร่วมกับเซียนหูตั้งนะคะก็จะมี
จ้ะ
จริงๆแล้วหลินเองก็ทำโปรเจกต์มาหลายๆเพลงกับเซียนหูตั้งนะคะมีเพลงเพราะๆให้ทุกคนได้ฟังเยอะแยะมากมายก็ฝากเข้าไปรับชมรับฟังกันหลายบทเพลงเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
และอย่าลืมนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคอซองคอเพลงนะคะทุกวันเวลาดีๆแบบนี้นะคะบ่าย2 โมงรับรองว่าจะมีศิลปินน่ารักน่ารักคุณภาพแบบว่าคับจอเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวนะแล้วไอรายการคอซองคอเพลงเนี่ยแล้วคนเขาอยากดูเนี่ยเขาดูได้ที่ไหนอ่ะ
MVTV 75 อยู่สายไหม 73 ก็เข้าไปดูได้เลย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มหรือดูย้อนหลังได้ทาง YouTube ก็เข้ามาดูที่ YouTube นะคะคอสองคอเพลงได้เลย
อ่า
แล้วก็ชมผ่านจานรับสัญญาณดาวเทียมระบบ KU Band นะคะแล้วก็รับชมผ่านอุปกรณ์ Android TV Stick ซึ่งเปลี่ยนทีวีปกติให้เป็นสมาร์ททีวีนะจ๊ะ
อ๋อ
อาจจะเป็น YouTube หรือว่าชมสดผ่านทางแอปพลิเคชัน MVTV หรือเว็บไซต์ MVTV นะคะ .co.th นั่นเองค่ะ
นะครับ
อ่ะก่อนที่เราจะลากันไปเนาะน้าหมูวันนี้เราไม่ต้องขอบคุณเขาหรอกแต่ว่าขอบคุณหลินเมญาณีก็พอ
ได้ค่ะ
ก่อนที่จะลากันไปเดี๋ยวขอเพลงก่อนทิ้งท้ายส่งท้ายหน่อย
เออส่งท้ายสักเพลงหนึ่ง
มาพี่ๆร้องด้วยกันนะคะ
มา
มา น้ำหมูเต้น
ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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 ใคร เคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักรอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมันฉันนั่นเองอ้าวอยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัยเราทั้งมีจิตใจเหมือนกันคือรักรักรักโอ้เราสนุกสนานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักรักรักไป ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  ชูวับชูวับ ชูวับชูวับ ชูวับชูวับโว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  โว
ที่เอาเข้ามาหมดค่ายเลย
ชอบคน โอ นไว ยิ่งไปก็ยิ่งได้ใจจากฉัน คนที่บอกเดียวคอยโอนมานั่นบอกเลยว่าฉันไม่เอาเป็นแฟน หยอกเล่น นะจ๊ะเงินไม่สำคัญกว่าคำว่าแฟน แท้จริงฐานะไม่ได้คอนแคลนมีเงินเป็นแสนแล้วในบัญชี ขอบคุณกำลังใจที่ให้มาอย่างทุ่มทนแต่แพ้กำลังโอนมากกว่ากำลังใจ คบใครอยู่ตอนนี้ให้คำตอบไม่ได้แต่คนโอนไวถูกใจที่สุด ชอบคนโอนไวโอนไวโอนไวโอนให้ทันควัน แบบไม่ต้องถามกันนะสบายดีไหมถามว่ามีเงินใช้หรือเปล่าดีกว่านะเธอนะเธอนะเธอโอนให้เท่าไรก็เอา คนที่รักเราเพื่อนบอกว่าเขาไม่ห่วงเงินในบัญชี ชอบคนโอนไวยิ่งไปก็ยิ่งได้ใจ ฉันนี้ หนูยอมโอนใจให้เป็นของพี่ผู้ชายแบบนี้แหละที่ต้องการ ชอบคนโอนไวโอนไวโอนไวโอนให้ทันควัน แบบไม่ต้องถามกันนะสบายดีไหมถามว่ามีเงินใช้หรือเปล่าดีกว่านะเธอนะเธอนะเธอโอนให้เท่าไรก็เอา คนที่รักเราเพื่อนบอกว่าเขาไม่ห่วงเงินในบัญชี ชอบคนโอนไวยิ่งไปก็ยิ่งได้ใจ ฉันนี้ หนูยอมโอนใจให้เป็นของพี่ผู้ชายแบบนี้แหละที่ต้องการ ชอบจังเลยบอกว่ากำลังโอนชอบจังเลยบอกว่ากำลังโอนหนูชอบจังเลยบอกว่ากำลังโอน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  ชอบคนโอนไวยิ่งไปก็ยิ่งได้ใจ ฉันนี้ หนูยอมโอนใจให้เป็นของพี่ผู้ชายแบบนี้แหละที่ต้องการ ชอบจังเลยบอกว่ากำลัง